เราสามารถติดตามผลผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ไม่ต้องเข้ามาพบคุณหมอบ่อยค่ะ ผลลัพธ์หลังจากการจัดฟันนะคะ ก็คือฟันเรียงตัวสวยมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเวลายิ้มแล้วก็มั่นใจมากขึ้นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ แอนนะคะ เป็นคนไข้ของ Clearisma ค่ะ วันนี้เข้าพบคุณหมอเป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ จัดฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผลลัพธ์หลังจากการจัดฟันนะคะ ก็คือฟันเรียงตัวสวยมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเวลายิ้มแล้วก็มั่นใจมากขึ้นด้วยค่ะ เราสามารถติดตามผลผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ไม่ต้องเข้ามาพบคุณหมอบ่อยค่ะ ซึ่งสะดวกมากไม่ต้องเดินทางบ่อย แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงเรื่องของโควิดอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ ค่ะเราก็เข้ามาพบคุณหมอแค่ 3 ครั้งนะคะ ครั้งแรกเป็นเคลียร์ช่องปากค่ะ แล้วก็สแกนฟัน ครั้งที่ 2 มาติด attachment แล้วก็รับเครื่องมือกลับบ้านค่ะ ส่วนครั้งนี้ครั้งสุดท้ายค่ะ ครั้งที่ 3 นะคะ ก็มาถอดชุดเครื่องมือออกแล้วค่ะ ก็คือจัดฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มีปัญหาเรื่องฟันเกฟันซ้อน หรือว่าอยากจัดฟันรอบที่ 2 นะคะ ก็มาจัดกับเทคนิค Clearisma ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะทาง Clearisma เขาก็มีโปรโมชั่นเป็นเคสรีวิวนะคะ จัดฟันราคาเพียง 39,900 บาทค่ะ จบในราคาเดียวของแถมเพียบอยากรู้ว่าคุ้มแค่ไหนต้องมาลองนะคะ จัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma นะคะ